สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่วัดแม่นางปลื้มนะครับ ตำบลหัวรอ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เดี๋ยวเราจะไปชมภายในพระอุโบสถกันนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าพระอุโบสถวัดแม่นางปลื้มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกราบพระพร้อมๆกันเลยนะครับ วัดแม่นางปลื้มเป็นวัดที่มีอุโบสถเก่าแก่เป็นโบราณสถานสำคัญ มีหลวงพ่อขาวประดิษฐานเป็นพระประธานอยู่ มีเจดีย์ทรงระฆังคว่ำที่มีสิ่งล้อม ซึ่งปัจจุบันโบราณสถานที่มีสถาปัตยกรรมและศิลปะเช่นนี้หาชมได้ยากมาก วัดแม่นางปลื้มตั้งอยู่บริเวณคลองเมืองตรงข้ามหัวรอ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดแม่นางปลื้มเต็มไปด้วยตำนานและเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยา อีกทั้งยังงดงามด้วยโบราณสถานที่มีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ บริเวณบานประตูพระอุโบสถหน้าต่างจะมีกระเบื้องลายครามปิดฝังอยู่นะครับ ประวัติวัดแม่นางปลื้ม แม่ปลื้มเป็นชาวบ้านอยู่ริมชานเมืองพระนครคนเดียว ไม่มีลูกหลาน วันหนึ่งสมเด็จพระนเรศวรทรงพายเรือมาแต่พระองค์เดียว ท่ามกลางสายฝน เมื่อเสด็จมาถึงทรงพระเนตรเห็นท่อมยังมีแสงตะเกียงอยู่ เวลานั้นค่ำอยู่สมเด็จพระนเรศวรทรงแวะขึ้นมาในกระท่อม แม่นางปลื้มเห็นชายฉกรรจ์เสื้อผ้าเปียกขึ้นมา จึงได้กล่าวเชิญด้วยความมีน้ำใจ แต่พระองค์ท่านทรงเสียงดังตามบุคลิกของนักรบชาติชายชาตรี แม่ปลื้มได้กล่าวเตือนว่าลูกเอ๋ย เจ้าอย่าเสียงดังนักเลย เวลานี้ค่ำแล้ว เดี๋ยวพระเจ้าแผ่นดินท่านทรงได้ยินจะโกรธเอา ด้วยความที่แม่ปลื้มเป็นคนมีเมตตาจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ หลังจากแม่ปลื้มเสียชีวิตสมเด็จพระนเรศวรทรงจัดงานศพให้อย่างสมเกียรติ แล้วสมเด็จพระนเรศวรจึงสร้างวัดให้แม่ปลื้มนามว่าวัดแม่นางปลื้ม